สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องแก่นแท้คริสตศาสนา ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์สนิทแนบแน่นที่พระเยซูเป็นผู้นำเข้ามาเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นกลับคืนดีกับพระเจ้า เพื่อที่ให้มนุษย์นั้นถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม เพื่อที่ให้มนุษย์นั้น มาเป็นลูกของพระเจ้า ในวันนี้นะครับ จะยกตัวอย่าง ผู้นำทางศาสนา ซึ่งเป็นปิ ตาจารย์ ปิตาจารย์ก็คือบรรดา Church Father ทั้งหลาย ก็คือเป็นเหมือนกับผู้นำยิ่งใหญ่ฝ่ายวิญญาณในประวัติศาสตร์ของคริสตจักร มีท่านหนึ่งครับท่านชื่อ เซนต์ออกัสติน หนังสือคำสารภาพของเซนต์ออกัสติน ได้อธิบายถึงความสัมพันธ์นี้ครับ ว่าเป็นความสัมพันธ์ ที่สนิทแนบแน่นแบบ ที่ได้ส่งผลต่อชีวิตของเรา ท่านได้อธิบายว่าความสัมพันธ์นี้ความรักนี้เกิดผลอะไรกับชีวิตของท่านอย่างไร ท่านได้เรียนรู้จากปรัชญากรีกถึงพระเจ้าที่ไร้ที่ติ พระเจ้าที่สัตย์สุจริต พระเจ้าที่อยู่เหนือกาลเวลา แต่ท่านเองก็คิดไม่ออกครับว่ามนุษย์ที่เต็มไปด้วยราคะตัณหาเต็มไปด้วยความบาปและใช้ชีวิตอย่างสเปะสปะไม่มีจุดหมายนั้นจะเชื่อมโยงจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าองค์นี้ได้อย่างไรครับ และนี่คือสิ่งที่ ออกัสตินจนมุมครับ ไม่เข้าใจว่า มนุษย์ที่เต็มไปด้วยความบาป จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าองค์บริสุทธิ์นี้ได้อย่างไร ท่านก็ลองทำอะไรอะไรนอกรีดนอกกรอบหลายอย่างดูครับ เพื่อที่จะรู้ว่า มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกัน แต่ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ครับ จนในที่สุด ท่านเองก็เจอกับองค์พระเยซูคริสต์ในพระกิตติคุณ ซึ่ง ในพระคัมภีร์นี่แหละครับ เป็นผู้ที่เชื่อมระหว่างตัวท่านเองกับพระเจ้า ทำให้ท่านรู้ว่าพระเยซู ผู้ซึ่ง รู้จักพระองค์ในพระกิตติคุณนี่แหละ พระองค์เป็นสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์ปุถุชนธรรมดาครับ มนุษย์ปุถุชนธรรมดา ที่เต็มไปด้วยความบาป กับพระเจ้าผู้สมบูรณ์ไร้ที่ติและบริสุทธิ์ได้ นี่คือคำตอบครับคำตอบสุดท้ายคือพระเยซูนั่นเอง นอกจาก คำสารภาพของออกัสตินประสบการณ์ของท่าน ในพระคัมภีร์พระธรรมฮีบรูนะครับ ก็ยังได้แสดงให้เห็นถึง ความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นเช่นนี้ และความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นเช่นนี้นั้นก็สามารถ progress หรือก้าวหน้าคืบหน้าต่อไปได้ ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูนะครับตอนแรกนั้นก็ได้อธิบายถึงขั้นตอนการเข้าเฝ้าพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมในยุคพันธสัญญาเดิม ด้วยความละเอียดอ่อนนะครับในการอธิบายความ เพื่อที่จะดึงเอาข้อสังเกตและความสำคัญตรงนี้ ในพระธรรมฮีบรูผู้เขียนพระธรรมฮีบรูเขียนงี้ครับว่าการเข้าเฝ้าพระเจ้าปีละครั้ง ของมหาปุโรหิตคือวันลบบาป ในภาษาฮีบรูเรียกว่ายมคิปปู ยมคิปปูคือ วันที่ลบบาป และคนที่เข้าไปได้แค่คนเดียวนั้นก็คือมหาปุโรหิตครับ และที่ที่เข้าไปนั้นก็คืออภิสุทธิสถาน ตรงนี้ครับที่เมื่อวานนี้ผม อธิบายว่าม่านขาด และพิธีการที่จะเข้าไปของมหาปุโรหิตนั้นนะครับ เริ่มต้น ตั้งแต่การอาบน้ำชำระร่างกาย หลังจากนั้นก็แต่งกายด้วยชุดพิเศษ หลังจากนั้นก็จะต้องมีการถวายเครื่องสัตวบูชาที่มีสัตว์ผ่าซีก5ชนิด และมหาปุโรหิตนั้น จะต้องเข้าไปในอภิสุทธิสถานด้วยความยำเกรงสุดๆชุดที่มหาปุโรหิตใส่นั้น ก็จะมีกระพวนครับหรือมีกระดิ่งติดอยู่ที่ชายเสื้อคลุม ถามว่าทำไม ต้องมีกระพวนหรือกระดิ่งครับ และมีเชือกผูกรอบ ข้อเท้าด้วย เพราะอะไรครับเพราะว่าเผื่อเขา ทำอะไรไม่ถูกต้อง เขาจะต้องตาย ถ้าเขาตายนะครับแสดงว่าไม่มีการเคลื่อนไหว เสียงกระดิ่งกระพวนก็ไม่ดังครับ ปุโรหิตคนอื่นก็รู้ทันทีครับว่า มหาปุโรหิตที่เข้าไปนั้นตายเสียแล้ว ก็จะ ดึงเชือกที่ผูกที่ข้อเท้าเขาออกมาครับ ดึงศพเขาออกมา และนี่คือสภาพที่เกิดขึ้น ที่พระเจ้านั้นได้สั่งนักสั่งหนา ว่าการที่คนคนหนึ่งจะเข้าไปพบกับพระเจ้านั้น เป็นอะไรที่ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่คนบาป จะสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ได้ แต่พระธรรมฮีบรูนั้นทำให้เราเห็นว่ามันเป็นไปได้ และสิ่งนี้เป็นไปได้ พระธรรมฮีบรูทำให้เราเห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนครับ และเราสามารถเข้ามาใกล้กับพระเจ้า ใกล้บัลลังก์แห่งพระคุณ ของพระเจ้าด้วยความมั่นใจและไม่ต้องกลัวอีกต่อไปครับ และนี่คือ สิ่งที่สำคัญยิ่ง ในคริสตศาสนา ก็คือความ รักและความสัมพันธ์ เราไม่ต้องกลัวพระองค์อีกต่อไปแล้ว แต่เราต้องยำเกรงพระองค์ เราสามารถเดินเข้าไปพบกับพระเจ้าได้ เหมือนกับที่มหาปุโรหิต ที่รับการชำระอย่างถูกต้องแล้วเขาก็เดินเข้าไปพบกับพระเจ้าในห้องอภิสุทธิสถานได้ด้วยเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรที่ทำให้ผู้อ่านฮีบรู ชาวยิวนั้น ตกตะลึงได้มากกว่านี้อีกแล้ว ก็คือการที่มนุษย์สามารถเข้าไปเฝ้าพระเจ้าได้ ไม่ต้องผ่านมหาปุโรหิตอีกต่อไป เพราะเรามี มหาปุโรหิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพระเยซู พระองค์ได้ทรงทำการถวายบูชา และพระองค์ได้ทรง เป็นตัวกลางให้กับพวกเรา ให้ไปถึงพระเจ้า พวกเราซึ่งเป็นคนบาปเราสามารถเข้าไปหาพระเจ้าได้ พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์ สามารถสถิตอยู่ท่ามกลางพวกเราได้ พี่น้องครับในช่วงเวลานี้เองครับ ตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วก็คือม่าน ในพระวิหารขาดออกเป็นสองท่อน เปิดส่วนอภิสุทธิสถานออกมาเลยครับ ให้เห็นจ่าๆแล้วครับไม่มีอะไรปิดกั้นแล้วครับ พระธรรมฮีบรูผู้เขียนท่านก็สรุปอย่างนี้ครับว่า ขอให้เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยใจจริง ขอให้เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยใจจริง ผมขออนุญาตพูดซ้ำอีกครั้งนะครับ ขอให้เราเข้าใกล้พระเจ้าด้วยใจจริง เพียงครับคำถามในวันนี้ก็คือว่าเราได้เข้าเฝ้าพระเจ้า ด้วยใจจริงหรือเปล่าครับ เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยใจ ที่บริสุทธิ์พอไหมครับ เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยความตั้งใจไหมครับ เราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยท่าทีที่รู้ใจพระเจ้าไหมครับว่าพระเจ้าต้องการอะไร ให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยใจจริงครับ พี่น้องครับอย่างน้อยๆพระเยซูก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องความผิดหวังกับพระเจ้า นั่นก็คือพระองค์ ช่วยให้เราสามารถเข้าหาพระเจ้าได้โดยตรงครับ โดยตรงแบบไหนครับโดยตรงแบบไม่ต้องอาศัยตัวกลางที่เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้ว มีอะไรทูลพระเจ้าได้เลย มีอะไรเข้าถึงพระเจ้าได้เลย และนี่คือแก่นแท้คริสตศาสนา ก็คือความรักความสัมพันธ์ ไม่มีคนกลางอีกต่อไปเว้นไว้แต่คนกลางผู้เดียวคือพระเยซูครับ นี่คือสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเรา พี่น้องครับให้เราขอบคุณพระเจ้าให้เราซาบซึ้ง ในสิ่งที่พระเยซูทำ หากพระคัมภีร์ฮีบรูนั้นไม่ได้เขียนว่าพระองค์เป็นมหาปุโรหิต องค์เดียวและองค์สุดท้าย พระองค์เดียวที่เป็นตัวกลางเป็นผู้กลางระหว่างเรากับพระเจ้า พระองค์เดียวที่เป็นผู้ที่เชื่อมระหว่างเรากับพระเจ้า พระองค์เดียวผู้ทรงเป็น ผู้ที่นำความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นกับพระองค์ นั่นคือสิ่งที่พวกเราคิดไม่ถึงครับ ว่าเรามีพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาล พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงสร้าง DNA RNA พระเจ้าผู้ทรงสร้างอะตอมนิวเคลียส ทั้งหลายที่เล็กที่สุด พระเจ้าสร้างตั้งแต่สิ่งที่ใหญ่ที่สุดไปจนกระทั่งถึงสิ่งที่เล็กที่สุด พระองค์สามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับเราได้ และเราเองก็มีความสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่คือแก่นแท้คริสตศาสนา ความรักและความสัมพันธ์ ขอพระเจ้าพัฒนาความสัมพันธ์ ของเรากับพระเจ้าครับ อย่าลืมครับพี่น้อง เราจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า ความรักที่เรามีต่อพระองค์ต้องเพิ่มมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระองค์ต้องแนบสนิทติดสนิทมากขึ้น และนี่คือ spiritual journey คือการเดินทางฝ่ายวิญญาณ เพื่อเราเองนั้นจะเติบโต ก้าวสูงขึ้นไปครับ ในความสัมพันธ์นี้ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ผู้ทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับพวกข้าทั้งหลาย และในขณะเดียวกันพระองค์ก็เป็นมหาปุโรหิต ผู้ที่นำพระองค์เองเข้าไปถวายบูชา และพระองค์เป็นเครื่องบูชาด้วยตัวเอง ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับความจริงในเรื่องนี้ ที่ทำให้พวกข้าทั้งหลายได้เข้าใจถ่องแท้ถึงความรักของพระเจ้า และแม้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายอาจจะไม่สามารถเข้าถึง ปริมาณความรักที่มากมายขนาดนั้นได้ อาจจะไม่สามารถเข้าใจถึงคุณภาพความรัก ที่มีมากมายขนาดนั้นได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ด้วยพระคุณของพระเจ้าทำให้พวกทั้งหลายได้สัมผัสความรักนี้ และทำให้พวกข้าทั้งหลายนั้นได้อยู่กับความรักนี้มาโดยตลอด และพัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระองค์นั้นให้ได้มากขึ้นขึ้นไป ด้วยการอธิษฐานการวิงวอนการเข้าเฝ้าพระเจ้าการนมัสการพระองค์และการเชื่อฟังพระองค์ ขอให้ท่าทีนี้แห่งการเชื่อฟัง ท่าทีแห่งการ ยอมจำนนกับพระองค์จะเป็นของพวกข้าทั้งหลาย ซึ่งได้ยินได้ฟังเสียงศิษยาภิบาลในทุกๆวัน ทุกๆท่านทุกๆคน อธิษฐานกราบทูลมอบซึ่งกันและกันไว้ให้อยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ ตลอดไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องจากทุกท่านสวัสดีครับ
สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเมื่อยังอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แสนหันษาเมื่อข้ารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ไกลตัวข้าสรรเสริญขอบพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อมีทุกข์ข้ากลับสุขเพราะพระองค์ทรงอยู่ไกลสง่างามเมื่ออ่อนวอนด้วยวางใจ สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ประทานความสุขจำใสสรรเสริญขอบพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อข้าเดินไปบนฝั่งทองคำกับพระผู้ไทยไม่ต้องพลาดจากพระองค์อีกต่อไป ยิ่งงามสง่ามเมื่อเวลาพระองค์ประทับอยู่ช่วยชูใจสรรเสริญขอบพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า